จับพลังมีแค่สิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถอาราธนาขึ้นคอได้ไหมครับ ถามว่าพลังงานที่ผมบอกอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ควรเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันน้อยนะครับให้เราให้เปรียบเราสมมุติเรา เรา ออกรบอ่ะ เราออกรบอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเหมือนเราใส่ใส่เสื้อผ้าตัวหนาๆออกไป นะครับหนาๆออกไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เราอาจจะใส่แบบเกราะที่เป็นสังกะสี นะครับเกราะที่เป็นสังกะสีนะครับแต่ที่ผมบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเกราะเหล็กกล้าเป็นเกราะเพชรเกราะเกราะแบบพวกที่ที่มันอะไรมันแทงยิงไม่เข้าอ่ะแม้กระสุนก็ยังไม่ระคายเงี้ยนะครับเขาเรียกเกราะเหล็กกล้าพวกเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับก็คือพวกร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วเกราะเกราะมันทรงพลังมากนะครับไม่มีอะไรทำทำลายได้ ฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าให้เราลองเลือกลองพิจารณาดูนะครับว่า อ่าเราอยากเราออกไปข้างนอกแต่เกาะในที่นี้อ่ะคือเกาะของความเป็นมงคลนะครับเกาะเนี่ยยิ่งหนามันก็ยิ่งเกิดความเป็นมงคลนะครับเราทำอะไรเราอธิษฐานเราไปไหนมันจะมีแต่ความเป็นมงคล จากเมตตาน้อยๆมันก็เป็นเมตตาเยอะๆคนเห็นก็ดึงดูดเป็นที่ดึงดูดจากที่เราทำในเรื่องค้าขายมันมันขายไม่ค่อยจะได้มันมันมานิดๆหน่อยๆมันก็กลายเป็นที่ว่าเออเราเราคนมาซื้อเยอะเว้ยมันขายได้เยอะนั่นคือเกาะที่หนาๆเขาเรียกเกาะแห่งความเป็นมงคลจากที่เราไปเนี่ยนะครับเราไปเจออ่าเหตุการณ์ไปเจอพวกอุบัติเหตุเราไปเจอ อ่าพวกการยิงกันอะไรโดนลูกหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากที่ เราอาจจะโดนเข้าถึงตัวนะครับแต่อันนี้อาจจะไม่ถึงเลยเขาว่าออกหมดบางทีก็ไม่ถึงตัวเราเลยนะครับเรียกมหาอุดนะครับหรือแคล้วคลาดปลอดภัยไปเลยไม่ต้องเจออุบัติเหตุอะไรเลยนะครับนั่นคือเกาะมงคลที่มันหนามากผมเลยบอกว่าพลังร้อยดีที่สุดสำหรับพระเครื่อง อ่าพระเครื่องถ้าจะนำมาปิดทองนะครับอ่า ไม่ผิดครับไม่ผิดครับนะครับก็ดีนะครับเราก็เหมือนเราเราอยากให้ท่านดูอ่ามีความสง่ามีความผ่องขึ้นมีความเป็นมงคลยิ่งขึ้นนะครับแต่เราจะปิดทองเขาอธิษฐานบอกนะบอกอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาที่อยู่ณพระเครื่องอันนี้นะลูกจะปิดอ่าปิดทองให้องค์ท่านนะเพื่อความเป็นมงคลอ่ามีโชคมีลาภมีเงินทองไหลมาเทมานะลูกขออนุญาตปิดทองนะขอองค์องค์ท่านนะประทานพรให้ลูกนะครับให้เกิดความเป็นมงคลให้ร่ำรวยอ่าให้มีเสน่ห์มีอะไรก็ว่าไปนะครับขอในสิ่งที่ดีบอกท่านนะครับเราทำเพื่อเกิด ความเป็นมงคลสูงสูงที่สุดที่สุดอะนะครับนะครับพอปิดทองมาปิดทองแล้วปุ๊บเนี่ยมันดูมีออร่านะครับในพระเครื่องเนี่ย มันดูมีความสว่างมันดูเหลืองอร่ามแล้วมันดูมามันดูเข้มขลังแล้วมีความเป็นมงคลยิ่งขึ้นนะครับถือว่าไม่ผิดอ่าวันพระเนี่ย คือจับได้นะครับจับได้แต่ว่าในช่วงเวลา ในในช่วงเวลาที่ผมบอกเนี่ยประมาณสามสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มแบบแปลกๆแล้ว นะครับจับได้ทั้งวันแหละนะครับวันพระเนี่ยจับทั้งวันแหละไม่จำเป็นนะครับจับได้ทั้งวันแต่เพียงแต่ว่าที่ผมบอกเคยบอกแล้วมีห้วงเวลา วันพระเนี่ยเทวดาเขาจะขึ้นไปฟังธรรมขึ้นขึ้นไปไปสวดมนต์กันนะครับก็บางทีพระพระที่แบบมีพลังเยอะๆอยู่บางทีเขาก็หายไปก็มีนะ ฉะนั้นเราเราอาจจะเฮ้ยอ่ะทำไมวันนี้จับพระไม่มีเราก็นึกว่าพระไม่มีคุณที่ไหนได้ล่ะนะครับอ่าสิ่งพระที่เขามีเทวดาอยู่เนี่ยเขาขึ้นไปข้างบนหมดนะครับแต่องค์ไหนที่ไม่มีเทวดาเขาก็จับขึ้นนะเพราะมันเป็นแค่พลังงานแบบปกติพลังงานพื้นๆแต่มันก็เบานะครับแต่องค์ไหนที่เขามีภูมิเทวดาอยู่เขาก็เบาไปเลยนะเหมือนแทบจะไม่มีเลยนะครับนั่นคือกรณีที่เราศึกษาแล้วก็ จับพลังพุทธคุณในวันพระนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เอาพญา อ่าพญาธนูทอง ไปเลี่ยมกรอบแล้วยันละลายมีผลต่อพุทธคุณไหมครับ อ๋ออันนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าที่ผมลงลงอักขระไว้เนี่ยนะครับลงไว้ให้มันดูเข้มขลังนะครับดูมีความสวยงาม แต่นะครับอานุภาพทั้งหลายเนี่ยนะครับ ถูกประจุไปซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับเรามองด้วยตาเปล่าๆนี่ไม่เห็นนะครับต้องอ่ามีสมาธิมีกำลังญาณมีตาที่สามตาในเนี่ยถึงจะมองเห็นว่าอักขระที่เขาอยู่ในในองค์ท่านเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ภายนอกนะครับจริงๆอ่ะนะครับอักขระในองค์พญาธนูทองเนี่ย ผมว่าเป็นล้านคำ นะครับผมบอกได้เลยนะเป็นล้านคำที่มันฟุ้งอยู่ในองค์ท่านน่ะ ในองค์พญาธนูทองเนี่ยมันเป็นเหมือนอ่าองค์ท่านเนี่ยเป็นเหมือนแบบ แหล่งรวมของพลังของมหาจักรวาลซึ่งเหมือนเหมือนพอเราเพ่งเข้าไปไว้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นแบบ ท้องฟ้านะครับเป็นท้องฟ้าแล้วในท้องฟ้าแห่งเนี้ยที่อยู่ในองค์ท่านเนี่ยท้องฟ้าของขององค์ท่านเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเป็นแสง เป็นแสงสีฟ้าสีทองสีขาวเนี่ยเป็นแสงสีต่างๆเนี่ยเป็นแสงสีรุ้งเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ในลำแสงนี่นะก็จะมีอักขระมากมายนะครับอักขระมากมายก็คืออักขระของพระคาถาบทพุทธมนต์อ่าต่างๆหรือบททิพมนต์ก็ตามหรือบทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เข้าไปอยู่แล้วก็เป็นรังอ่าในนั้นน่ะก็จะเป็นกำลังของอ่าเหล่าครูบาอาจารย์เทพเดชทั้งอ่าเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะล่องลอยอยู่เต็มไปหมดนะครับ นะครับอันนั้นถือว่า ต่อให้ยันละลายต่อให้เราลบยันออกไปนะครับความเข้มขลังเขาก็ไม่ได้ลดไม่ได้ด้อยลงเลยคือคือไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของว่าเออพอไปเลี่ยมแล้วปุ๊บยันลบยันอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้องค์เขาอยู่แบบสมบูรณ์แบบขนาดเขาหักเขายังเข้มขลังเลย นะครับยิ่งกว่ายันละลายอีกนะผมบอกนะขนาดหางหักเขาหักขาหัก เขายังขลังอยู่เลยนะ นะครับยังไม่เสื่อมเลยนะ นะผมบอกนี่คืออานุภาพของขององค์พญาธนูทองเทพฤทธิ์นะครับ